สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ เจลีกเตรียมนำ VAR สามมิติมาใช้งานในฤดูกาลนี้ ฝ่ายผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลเจลีกได้ประกาศเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า พวกเขาเตรียมจะอัปเกรดเทคโนโลยี VAR โดยการนำโปรแกรมการเช็คล้ำหน้าแบบ 3 มิติ 3D Offside Line มาใช้งานกับฟุตบอลเจลีกวันฤดูกาล 2023 นี้เป็นต้นไป และยิ่งไปกว่านั้นเจลีกยังมีการเพิ่มอีกโปรแกรมหนึ่งที่มีชื่อว่า VAR Disc ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงเหตุการณ์การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ VAR ให้แชร์ไปยังมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ในสนามกีฬาอีกด้วย ซึ่งตรงนี้แฟนบอลจะได้เห็นเคลียร์กันไปเลย ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง พร้อมกับผู้ตัดสิน